อายุมา
วัดพระงามประตูกาลเวลาเห็นไหม
ก็
อันนี้คือทางเข้าที่จะไปวัดพระงามนะครับ
เออเขาทำที่หลบไว้ให้นะ
นี่ครับ ทางเข้าเห็นไหมทางไป มาครั้งแรกอะแบบคนไม่ค่อยมีไม่มีเลยแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมีไม่มีเลย ยืนถ่ายรูปกันสบายเลย พอเข้าไปข้างในปุ๊บโหกาลเวลาทะลุไปเลยนะเตือน เฮ้ยนี่ไงเขาบอกมาจากมาจากกาลเวลาเราคนนี้
เฮ้ยเด็กคนเนี้ยนะ
เออ
เออหัวแดง
น่าจะมากาลเวลาเนี่ยนะคันนี้จะเลี้ยวไหน
มันเก็บอะไรมันวะ เก็บฟืน
นี่ครับจะถึงแล้ว
เด็กคนหน้าตาดีๆเสียงดีๆหัดฝึกร้องเพลงมาเปิดหมวกก็ดีนะนะได้ตังค่ากับข้าวยังดีนะ เออตู้ลำโพงอัน ดูอีต้นข้าวที่น่ะ รวยแล้ว เดี๋ยวนี้ไปนู่นไปนี่ติ๊บโอ้โหเต็มคอแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้มีเห็นไหมทำเป็นที่ขายของอะไรเตือน
เต็มคอแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นดาราเหรอ
มันประกวดร้องเพลงอยู่ไงทุกวันนี้มันยังครองแชมป์อยู่ห้าสิบสมัยเมื่อวาน
นี่ครับถึงแล้วครับวัด
แต่มันเหมือนพุ่มพวงไงแล้วร้องเพลงพุ่มพวงไง แล้วมันเสียงดีไงไม่มีใครโค่นมันได้เลย
เดี๋ยวจอดรถครับ
เด็กอายุสิบสองเอง มันไปเปิดหมวกอยู่เมืองกาญน่ะ
อ่าดูดีลงมาเร็ว ลงฝั่งโน้นเหรอ อ้าวไม่มีใครปรับเหรอ เอา มาลงมาลงมา ดูดิ
ไม่ถึงบ้านวะ
นี้เราก็จะเดินทางมาถึงวัดพระงามแล้วนะครับ เดี๋ยวดีลงมาเร็วปิดประตูลูก
ไปทางไหนนะ ดูคะดูดอกไม้ตรงไหนคะ
เนี่ยครับเนี่ย ดอกไม้อยู่นี่ นี่ครับวัดพระงาม วันนี้จะมีเจดีย์แปดเหลี่ยมเป็น ประธานของวัดนะครับด้านหน้าหรือด้านทิศตะวันออกของเจดีย์ ฐานเป็นอุโบสถ มีกำแพงแก้วและคูน้ำล้อมรอบวัด อันนี้อะไรอ่ะ
หอย
หอยหอยขม
เออ
อ๋อปล่อยเพปล่อยปลาปล่อยหอย
จับใต้น้ำพอดีเลย
อืมก็ใช่ไงก็เลี้ยวใส่
ไม่เอาออกออกมา
ไม่ยอมบอก
ตูก็เปิดแล้ว
ก็ไม่ยอมบอก
อะไร
นี่มาซื้อดอกไม้ไปไหว้พระกันครับ มีอะไรมะนาว
บาโจ
บ้านเรามี
มะนาว
เออวันนั้นเราไปวันที่เราไปไหน
มะนาวถุงละยี่สิบบาท
วันที่ไปจันทร์วันนั้นกลับมาคุณชายก็ซื้อไว้ต้องถุงเบลอ มะนาว
ไหว้พระครับหลวงพ่อพระงามเขาก็กิน
กินไอ้นี่แค่แก้ปวดขาหรืออะไร
มีขนมครกโบราณด้วย
อย่าอย่าถามว่าอร่อยไม่อร่อย ชิมดีกว่า
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยก็ไม่ต้อง
จานโอ้ไม่เอาหูอ่ะ
ขนมครก
ไม่เอาหูอ่ะ
ลองกิน
โอ้ยร้อนจี
เอาบ้าบ้าบินร้อนจีกันพึ่งออกจากเตาบ้าบินเอาบ้า
เขากินหมดเหรอ
อร่อยไหม
ซื้อไปกินไงสมัยก่อนลองกินดิโกกินโกกินเลย
ร้อนใช่ครับ
ร้อนร้อนเพิ่งออกจากเตา
เอาไอ้นั่นมาบ้าบินมาของขอด
ฮะ
บ้าบินยี่สิบขายอะไร
ขายสามสิบ
อ๋อ สามสิบ เลย
อยากกินก็ชิมดูชิมแล้ว
เอาไปเลยไปเลย
ร้อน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 ใช่ใช่ป่ะอากาศมันร้อน
หลอกเล่นหลอกเล่น
เมื่อกี้ในที่ตรงประวัติศาสตร์เมื่อกี้
อร่อยหวานอร่อย
เห็นเดี๋ยวคนนั้นกินมาบอกว่าอร่อย
ไม่ต้องไม่ต้องนะ
ว่าจะไปซื้อเลยลืมไปเลยดูโทรศัพท์
อร่อยผ่าน
ไปเดินไปดูดิประตูกาลเวลาหนูเข้าไปก่อนละ
อร่อยกว่ามะพร้าวเลย
นะดูดีกินอะไร
สิบบาท
บ้าบินเหรอขนมบ้าบินหรืออะไรลูกขนมอะไร
กินแล้วระวังบ้านะ
จะบ้าอะไรนะบ้าบินเลยนะบ้าอะไรนะ
โอ้โหกล้วยลูกใหญ่จังเลยเริ่มเลยกล้วย
นี่ขนมครกครับข้าวต้มมัดเหรอ
ต้มไม่มัดนะ ต้มมัดแล้ว
ขูดเองนะจะบอก
ห้องน้ำเหรอ
พระขูดเองนะ
ป้าไปห้องน้ำเหรอห้องน้ำด้านไหนครับ
อะไรนะ
เขามีห้องน้ำให้ไหมครับ
มีนะหนูหนูมองไปเห็นไหมมีช่องตรงรั้วน่ะ
เห็นไหมอ๋อตรงตรงศาลพระภูมิเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละไม่ไม่เลยเลยศาลพระภูมิมามันจะมีช่องเห็นไหมตรงรั้วน่ะเห็นมันจะมีเสาสองเสาอ่ะ
อ่าเห็นครับ
นั่นแหละเดินตรงถึงไปเลยห้อง
อ๋ออ๋อนู่นข้างในนู่นน่ะ
อ๋อนี่
อ๋อมีห้องน้ำด้วย
หกล้ม
ไปเดินไปถ่ายรูปกัน อ้าวมีอิสลามด้วยเหรอ
มุสลิมมันก็ทุกอย่าง
อันนี้อร่อยไหม ได้ได้ใช้ได้ โดดมายามเลยเยอะบางทีไม่ได้
ก็เหมือนกับกินมะนาว
ไป
มะขามป้อมนี่ก็เคยเอามาขาย
น้อย
จอกเจ
โอเค
กล้วยไม่รับเหรอกล้วย ไม่อะไรมากมายหรอก
เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะครับผมตรงที่เป็นประตูกาลเวลา เดินเข้าไปดูครับ อันนี้มันต้นสะเดาใช่ไหม
ไหน
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้นสะเดา
กระเดาเถื่อน
สะเดาที่เราเล็กเก็บมาขายอ่ะนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวมาซื้อรางวัลได้นะจ๊ะ
นี่ไง ป้ายวัดพระงามแต่ก่อนมันไม่เป็นป้ายแบบนี้เนี่ยที่ผมมา
อ๋อเนี่ยนะ
นี่วัดพระงาม เอาอย่าเพิ่งรอเพื่อนเขาก่อนรอก่อนเดี๋ยวเป็นการเวลา เดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวหาไม่เจอมันการเวลาประตูการเวลานั่นน่ะ โห เดินเข้าไปแล้วหายทำไงอ่ะ นี่นะครับผมประตูการเวลา แล้วนายอยากจะเข้าไปก่อนแล้วเนี่ยเข้าไปแล้วหาไม่เจออีกเข้าไปก่อนเขา
อ๋อจำได้แล้ว
ตรงนี้ก็ร่มรื่นเนื้อเนี่ย
ใช่ครับ
จำได้แล้วไม่ได้มาต้องนาน นี่มีดอกไม้ขาย
นี่
มาครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ซื้อลอตเตอรี่ยัง
ยัง
ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
มาวันนี้จึงจะมาขอขมากรรมกับเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรม
อ๋อ
เราต้องท่องตรงนี้เหรอ
นายเวร ทั้ง หลายได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยและกรรมใดๆที่พวก
ใช่ถูกต้องแล้วต้องเปิดประตู
ท่านทั้งหลายได้ทำกับข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรม
ในใจไหม
ยาวนะน่ะ
ไปแล้วครับเดินเข้าไปดูข้างในครับ
ขาเข้า
เอาเข้าไปประตู
สมองไป
เดินเข้าประตูเลย
อยู่ที่ตัวเองแท้ๆในพื้นแท้ๆนะ
โอ้
การหายใจเปล่า
ทาง
นี่ครับ
ด้วยในร่องไงร่อง
สมองไม่เรียกขาสมองเข้าไป
ย้อนจีสองคนนี้รอรอออกคนรอไม่ไหวมันเลยไปข้ามไปรู้
เดินเข้าประตูครับ
กิมเดินมาเนี่ยมันก็
เออ
อันนี้ต้นโพใช่ไหม
เราก็ยืนกันเต็มตรงนั้นแล้วมันก็เลยเดินอ้อมนู่น
พวกมนุษย์ป้าไงไม่แคร์สายตาคนอื่น
เออ เออมนุษย์ป้าเข้ามาแล้วก็มีความสุขเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเรือที่มีคนมุงๆเยอะๆนะเว้ยจอดเลยนะเว้ย ร้านนั้นอร่อย
เราไปร้านที่เรารอเหรอ
ร้านนั้นที่อร่อย
ไม่รู้ได้ไงมันก็ขาจรเหมือนกันแหละ
อันนี้เหมือน ลูกอะไรวะเนี่ย
ทำช้านะเว้ย
ขาจร
เหมือนต้นอะไรนะ
อร่อยนะคนที่เขากิน
อ๋อนี่ว่าลูกเบน
พวกนักท่อง
นี่ชอบอะไรย้อมผ้าเปล่า
นี่ต้นอะไร ต้นอะไรลำไย
ไม่ใช่อะไรวะเรียกว่าอะไรวะมะเกลืออะไรรู้มะเกลืออะไรอะ
ไม่ดื้อเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มะเกลือไม่ใช่มะเกลือกินได้อันนี้
ใช่เหรอ
น่ากินไม่ได้อะลูกต้นอะไรไม่รู้
กินได้นั้นแล้วเข้าปากก็กินได้หมดอะ
กินดิโรงพยาบาลอยู่ไกล
หนูดีอย่าเอาอย่างอย่างนะรู้ป่ะ ฟ้า สั่งให้หนูดีใครมองแล้วเนี่ย อย่าเอาอย่างอย่างนะหนีบเอาไว้แล้วก็เด้อ
นี่ครับ
รองเท้าอ่ะเราต้องถอดนี่นะ
ทำเหมือนอะไรวะหาแมสอะ
ถอดครับถอด
เอาถอดรองเท้าถอด
ถ้าจะไหว้พระต้องถอดก่อน
ไปเอาแมสกูไปวะ
นี่ครับเดี๋ยวพาเดินดู รอบๆสถานโบราณสถานนะครับ เดี๋ยวพาเดินวน ไปเสียงอะไร เดี๋ยวพาเดินวนโบราณสถานนะครับผมว่าเป็นยังไง ด้านข้างจะเป็นบ่อน้ำนะครับ ล้อมรอบนะ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์ครับ อันนี้เป็นเจดีย์ประธาน เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมครับ ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆัง ที่องค์ระฆังค่อนข้างสอบ ตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยม เจดีย์นี้เจดีย์นี้นะครับ สร้างกันในช่วงก่อนการเสียกรุงศรีนะครับ ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง พศสองหนึ่งหนึ่งสอง สร้างก่อนเสียกรุงครับ ใครแวะ ผ่านไปผ่านมานะครับ ใครที่แวะผ่านแถวอยุธยาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับผม เป็นสถานที่เงียบสงบดีครับ
พ่อไม่เอาเหรอเนี่ย
อืม นี่กำลังไหว้พระ
ไม่ไม่มาหรอพ่อ
อืม
พ่อเราเป็นไรอ่ะ พ่อเป็นไรอ่ะ
โอ้ยี่สิบบาท
พ่อ
อืม
โอ้
พ่อเป็นไรอ่ะ
หนูดีจดยัง
เตนะสัจจะวัตเทนะ โหตุเม ชายะ
มามาเสร็จแล้วก็มา
วันนี้ประหยัดตู้แล้ว
ตอนนี้ก็หนูดี ไหว้ขออธิษฐานไหว้ขอพรเลย
นี่เหมือนกันไหมหรือคนละอย่าง เหมือน ดวง
ตอนนี้หนูดีกับแม่กำลังไหว้พระอยู่นะครับ ยายและก็นานา
ไม่เหมือน
โอ้สิบแปดกิโล
ได้นะ
มันทางเดียวกันไหมอ่ะ
สวยนะ
คาถาไม่เหมือนกัน ลองดูดิ
เฮ้ยว่าสั่งสั่งกระต่ายมันกินอ่างทองเลยเหรอ
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่สามสิบกว่าโลอ่ะ
โอ้โหคนละเรื่องเลย
สามสิบโลอ่ะ
หายยังเนี่ย
โอ้โหคนละเรื่องละ
หายยัง
อ้าวหนูดีนกเป็นอะไรหนูดีน่ะ
มันหลับอยู่
เจ็บขาแน่เลย
เก้าแปดศูนย์นี่ดอกไม้ยังไงไม่รู้เนี่ยเอาไปไว้นู่นนะเอามาดิเอามาดิเอามาดิเอาข้างล่างเหรอเอาคุณ
ตัวเลยอ่ะ เหรอเป็ดมาร้องได้ด้วยเหรอ
น้องเบา
นกเป็ดมาวางไว้
มันหลับพ่อ
เนี่ย
อ๋อไอ้นั่นแน่เลยหางยุงอ่ะชอบร้องอย่างนี้
แหมเหรอ
เออ
อะไร
ใช่
เสียงหางรถหางยุง เขาเลี้ยงแน่เลย นกยุงอ่ะ เสียงนกยุงจำได้เลย
อันนี้คือเป็ดอะไรเป็ดเทพเป็ดกาบเป็ดอะไร
โน่นน่ะแต่ลูกลูกกรงใหญ่ น่าจะเป็น อะไรเรื่อง
โอ้รสชาติก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็อร่อยอยู่
ไป เดินไป
ยายกับหลานยังไม่เสร็จเลย
เดินออกไปถ่ายรูปกัน
ดูยายยังไม่เสร็จเลยนะ
ไหนทำนี่
แหมคนเริ่มมาถ่ายแล้วจะถ่ายกลับไม่ได้
ร่างหาย
หนูดีเร็วๆ
พวกแกอย่าไม่ได้เจอฉันเวอร์ชันเมื่อกี้นี้อีกแล้วนะ
เดี๋ยวออกนี่ดีกว่าปะ
คุณว่า ไอ้หนีบร่มแล้วก็หาร่ม ไม่ให้หนูดีคอยเตือนละ
อันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับผม
กูหาหมวกเขาหมวกเขาอยู่ที่หัว กูถามว่าเจอหมวกเขาเปล่า
แต่ละคนแต่ละคน
เออ
อ๋อ
กูถามเห็นว่าเจอหมวกเขาเปล่า มาเรียนแบบ
เล่นมุกเขาปล่อยมุก
ไม่ปล่อยหรอกพูดจริง
พวกสวเอ้ย
เขาพูดจริง
นะครับขณะนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม
ดอกอะไรนะเตือน
ไป
พังพวย
ตังคุยเหรอใช่เหรอ
ใช่
อ่ามาซื้อรางวัลจ้าร้อยเดียวจ้า
เอาเราช่วยทหารซื้อรางวัลหน่อยเร็ว
เออ มาดักตรงนี้แล้วเนี่ย เอาสักใบสิ
ลองมาตรงนั้นสิร่มๆหน่อยไปนะ
เอาล่มๆเอามาตรงนี้เลย กูจะเดินหนีไงอย่าไปดักหน้าไว้ก่อน
นั่นไงเมื่อกี้หนูยังบอกกับน้าเขาเลยว่า เออ
ฉันเหลือก
พี่เขาพี่เขาเงียบเลยอะนะเขาไม่เขาไม่เรียกเราเลย
ใบเท่าไหร่
อันนี้ใบละร้อยถ้าเป็นชุดสองร้อยยี่สิบก็เรียกจากทางนู้นไงล่ะแล้วเธอออกหนีออกทางนี้ไง หางตาเห็นพอดี
อืมไงอ่ะ
นี่เอาเลขนี้ไป
อ๋อ
เจ็ดเก้าเก้า
ดีอยู่ตั้งเจาะมังนู้นเข้าตรงนู้น
ชอบเล็บอ่ะ
ก่อนกลับ เสียงดวงเนี้ย นะ
เอามา
เอาเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดหรืออย่างละชุด
เจ็ดเก้า
เอาเจ็ดเก้าข้างบนนี่
เก้าเจ็ดเอามา
อะไรประเตือนประเตือนเราหมดเลย
เอาอย่างละชุดเนาะ เออเลขนี้
เข้าห้องน้ำรอเลยครับ
นี่ประเตือนมันมันเรียงอ่ะ
เราตาเครื่องก่อนดิ
เก้าเก้าเจ็ด
กดรีโมทตาเครื่องนะ
เจ็ดเจ็ดเก้า
เบอร์อะไรป้า
ชุดหนึ่งสองร้อยยี่สิบจ้า
ใบเดียว
ก่อนกลับครับ
เรียกป้าเขาเรียกกันป้า
อยู่ตรงนี้
หารางวัลกลับบ้าน
อ๋อ
เรียกนี่
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม นะครับพบกันใหม่นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ